ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ เราพาไปดูสีสันการแข่งขันกีฬาผู้พิการทางการเห็นหรือว่ากีฬาคนตาบอดนะครับ ซึ่งทางสมาคมคนตาบอดมุสลิมองค์กรสาธารณประโยชน์ จัดขึ้นมีผู้พิการทางการเห็นจากหลายจังหวัดในภาคใต้ ทั้งสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พัทลุง และก็สตูลนะครับ รวมทั้งผู้ปกครองและก็ผู้ดูแลนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน บรรยากาศนี่สนุกมากครับ ที่เราเอามาให้ดูก็เช่น แข่งวิ่งตะขาบ และก็วิ่งหนีบลูกนาว หรือว่าวิ่งหนีบลูกมะนาวนะครับ งานนี้ไปดูภาพกันดีกว่านะครับ เรียกว่าหัวกันท้องแข็งเลยครับ
คนหลังเราชนะได้ ใส่อย่างนี้เลยก็ได้
อ่าอ่าอ่า อ่านี่นะคะเป็นเอ่อมอบของรางวัลเป็นผ้าขนหนูนะคะ คนละผืนเลย